ซุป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 บักหมี่กินกับบรอกโคลีครับพี่น้องเบ้อคักแน่ครับบรอกโคลีน้องเกดครับพี่น้องครับนี่นี่พี่น้องอื้อหือสะระเนี่ยวออ
ซุปใส่ปลายัง
จัดไป
ผัดคือสิเป็นตาแซ่บ เสียดายมันโหดบ่ฝานดอก
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนติกุลหอดสู่กุศลครับมาเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้สีละบ่มักบักหมี่ครับพี่น้องมื้อนี้ซุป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 บักหมี่กินกับบล็อคโคลีครับพี่น้องเบ้อคักแน่ครับบล็อคโคลีน้องเกดครับพี่น้องครับนี่บักมี่น้องแปมครับไอ้ สะระแหน่พออครับพี่น้องบักทั่วพี่ไล่ครับบักแปบยากิจ อันนี้ของสาวปุยจูภาครับไอ้
กวางตุ้ง
กวางตุ้งฮองเต้ครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องครับบ่เป็นของเจ้าของอาจจะยากครับมื้อนี้มาร่วมเฮ็ดเป็นอาหารการกินได้พี่น้องครับมา
เพิ่นให้มาปลูกเพิ่นให้เมล็ดพันธุ์มาปลูก
หาฟักข้าวปลาปลา แม่น เฮากับปลูกกับพ่อได้อยู่ได้กินโอ้ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อน้องเกดครับนี่ละเฮาปลูกได้ครับ
แม่น
เอามาซิเบิ่งครับพี่น้องดอกหนึงภูมิใจเป็นอย่างมากเลยมันงามบ่อยากกินผลว่า <laughs> แม่นครับมาพี่น้องมา
ดอกดอกหนึงได้บักหลายเนาะ
กินซุปบักหมี่พูนเป็นหยังไม่ยี่สีแล้วคือบ่มักนี่พี่น้องอื้อหือสะระเนี่ยวออ
ซุปใส่ปลายัง
จัดไป อือหือ
บรอกโคลีมันเก็บ
สองไงพี่น้อง
ลวกนะ ผัดคือสิเป็นตาแซ่บ ดอกเดียวได้บักหลายหนึ่ง
หวาน หวานหวานพี่น้องกรอบพร้อม คักก็หันเนาะอืม มันสีเลย สุดยอด ล่ำกับว่าเสียอะไรเลยพี่น้อง
เสียดายมันโหดบ่ฝานดอก คือลำคะน้า
นะ กรอบหวาน จังก็ลำอ่อยพี่น้องเลย แซ่บ ฮะด้วย
ผัดใส่น้ำมันหอยคือตาแซ่บ
ผักปันยังเหรอ อื
สิกินก็เสียดาย
ม ผักหลายพี่น้องมา ปลูกกับพ่อได้อยู่ได้กิน ปั่นเพิ่นน้ำหมดแล้ว <coughs> ของเสาเพิ่นก็มาขอแบ่ง ต้นกะเพราปลา อะไรให้เพิ่น เอาไปปลูก อืม โอ้ครับ เบิ่งรำครับ ปอกเปียกออก ลวก อื้อหือ ปุ๊ดหันแล้ว เป็นตะปูพี่น้อง แซ่บแซ่บ อื้อหือ ออกแบบ เหนียวตุยๆเลยพี่น้องครับโคตรใส่ปลาอย่าง ปลาอย่างมันจำใช่อืม ผักเลย อื้อหือ โอ้ เผาพริกตำ บัดบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย <coughs> จังคือกันล่ะ อืม อืม โอ้หวานดีพี่น้อง เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับมื้อนี้ ซุปบักมี่ครับกินกับบักไอ้ดอกบักอันโคลีพี่น้องเอ้ยโอ้ซื้อเอิ้นง่ายครับพี่น้องครับหวานหวานครับพี่น้องครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะเกินครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ จิ้ว